สวัสดีครับ นี่ก็ที่เดินมาเข้าสวนหลังบ้านเนาะ นี่ก็จะเดินมาชมต้นกล้วย แต่ต้นกล้วยต้นนี้ก็ต้นใหญ่ดีครับนี่ ก็มีหลายหวีอยู่ครับนี่ แต่หัวปีกล้วยก็ได้ตัดไปแล้วเนาะ เพราะเขาออกเครือมีหลายหวีเต็มที่แล้วเนาะ มาก็มีหลายต้นอยู่ครับนี่ โอ้นี่ก็หัวปีกล้วยกำลังออกไงครับนี่ นู่นนะ โอ้หวีใหญ่ๆอวบๆเลยครับ นี่ก็บรรยากาศสวนหลังบ้านเนาะ นู่นก็ยุ่งครับ ยุ่งเก็บเขายุ่งเกาเนาะ ก็บ่ได้ใช่หรอกครับ นี่ก็เครือกล้วยอีกเครือหนึ่งครับนี่ นี่ก็มีหัวปี โอ้แต่ก็เครือนี่ก็มีหลายหวีดีครับ มีหลายหวีดีอยู่ นี่ก็ออกหลายหวีละ ก็มีหัวปี ก็จะมาเก็บเอาหัวปีกล้วยครับนี่ เพราะเขาออกหลายหวีเราเก็บหัวปีไปทำอยู่ทำกินยามเย็นมื้อนี้เนาะ คุณนะครับ หวีหัวยางใหญ่เลย อื้อหือเด็ดเอาเลยครับนี่ โอ้ อื้อหือคุณนะครับ <laughs> คือจะได้หลายอยู่ปอกเปลือกออกแล้วก็คือที่เหลือข้างในอ่อนๆนี่ก็คือที่หวีก็ที่เหลือใหญ่อยู่ครับ ก็ไปเฮ็ดกินยามค่ำมื้อนี้เนาะหัวปีกล้วยครับนี่ หาเก็บแนวอยู่แนวกินตามแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนี่แหละครับ ตามที่เฮามีเนาะ ตามชอบตามหิวตามอยากเนาะ มาครับผมก็จะได้มาหั่นหัวปีกล้วยมาหั่นมาซอยให้พอดีปาก อันนี้ก็จะได้มาใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปก็น้ำเปล่านี่ครับนี่ เวลาซอยหั่นซอยหัวปีกล้วยแล้วอะเขาจะได้บ่สีคล้ำบ่สีดำเนาะก็จะได้ลดความฝาด ความฝาดของหัวปีกล้วยลงไปน้ำเนาะ มาพอดีแล้วครับ มาเลย ตัดหางหัวปีกล้วยออกจังหน่อยนี่ ให้เหลือแต่อ่อนๆกรอบๆนี่ครับ นะตัดหัวออกไปน้ำหัวของหัวปีกล้วย มามาเฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆนี่เลยครับพูดนะ นี่ ซอยตัดเลยครับนี่ หั่นซอยตัดแล้วหัวปีกล้วย ชิ้นแบบบางๆพอดีเนาะ นี่ หั่นซอยลงไป รสชาติของหัวปีกล้วยนี่เขาจะมีความ แซ่บความนัวประจำ รสชาติของ หัวปีกล้วยอยู่แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ได้มาคนๆให้ผสมประสานกัน ก็น้ำเปล่าใส่ก็น้ำ เกลือนี่ครับนี่เกลือเนาะ นี่เขาจะได้บอกคำเกินไป เขาจะได้ลดความฝาดของหัวปีกล้วยลงไปเนาะ อืม สำนิพอดี มาแช่เอาไว้ นี่ก็น้ำยากะทิ แกงเขียวหวานครับ นี่เดี๋ยวให้เขาร้อนๆสักหน่อยเนาะจะได้ไปอยู่ไปกินเนาะ ตามแบบมักตามแบบชอบนี่ กินย้ำคำมือนี่น้ำกันเด้อครับผมนี่ จะจัดจานขนาดไหนแต่ น้ำกะทิแกงเขียวหวานนี่เขาจะรสชาตินัวๆจัดๆอยู่แล้วครับผม โอ้ตอนนี้กำลังเดือดเดือดร้อนร้อนพอดีเลยครับ มาครับผมก่อนอื่น มาแกะเอาเส้นขนมจีนก่อนเลยครับนี่ เต็มเต็ม เยอะๆแต่ตอนนี้ก็ ถึงยามหิวพอดีเลยครับ โอ้โห จวดจวดเอาใส่หมดเลยครับนี่ เวลาหิวเวลาอยาก นี่ น้ำยากะทิแกงเขียวหวาน กำลังร้อนๆโอ้โห ราดลงไปหมดเลย มา คนๆให้เข้ากันก็เส้นขนมจีนครับ กลิ่นหอมชวนหิวเลยครับผม จัดจัดนัวนัวเลยครับ มาชิมรสชาติ แซ่บนัวพอดีหรือยัง ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเม็ดน้อยๆเม็ดหนึ่ง แกมพร้อมอยู่พร้อมกิน นี่ ใส่มือนะครับ ล้างสะอาดมาแล้วนี่ หยิบใส่ชามไปเลย หัวปลีกล้วย กินเข้ากันดีครับ กับขนมจีน น้ำยากะทิ แกงเขียวหวานนี่ครับ มา ใช้ช้อนตักเลยครับ คำแรก โอ้ย เข้ากันดีมากครับผม นี่เลย หัวปลีกล้วย มากินจัดเต็มครับ แต่สีสันเขาอาจจะดูจืดไปหน่อยนะครับผม แต่พูดถึงรสชาตินี่จัดจ้าน อื้อหือ อื้อหือ รวมกับกากหมูกรอบๆครับ อื้อหือ หัวปลีกล้วยจัดเต็มปากเต็มคำ มาหันมาเลย กากหมูครับนี่ จัดเต็ม รวมกันไปเลย กับหัวปีกล้วย นี่กับ น้ำยากะทิแกงเขียวหวาน โอ้โหนัวๆครับ อื้อหือ หัวปลีกล้วยครับ อือหือเว้ย กรอบกรอบ อืม กับกากหมูนี่ครับโอ้โหกรอบนุ่มนวลเข้ากันเลยครับ มาเด้อมาเด้อครับผมมากินแซ่บกินนัวนำกัน อุ้ยคำใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเต็มช้อน รสชาติจัดจ้านมากๆ อื้อหือ ครับผม กินแซ่บมีแรงมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ต่อไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะครับ